บ้านสุ่ยพรนภา คบมานานพึ่งจับได้ ไม่ได้มีลูกแค่หนึ่งคน อยู่ในวงการมานานกว่า ยี่สิบ ปีสำหรับสาวสุ่ยพรนภาเทพธินกร โดยตอนนี้เธอได้มีชีวิตรักที่แฮปปี้ มีครอบครัวที่มีความสุขแล้ว มาวันนี้เธอได้แต่งงานกับหนุ่มลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น และมีบุตรชายที่น่ารักวัยสี่ขวบ คบกันนานไหมที่จับได้ว่าเขามีบุตรมาก่อน คือเรารู้ว่า เขามีบุตรเพราะเพื่อนบอกว่าเขาเคยหย่ามาแล้วนะ แล้วมีบุตรคือบุตรหนึ่งเราโอเค แล้วเราก็สงสัยว่า เด็กอีกคนคือใครอยู่ใกล้ๆเขาตลอด เราก็ถามว่าใครเขาก็บอกว่าบุตรอีกคนเราก็โอเค พอเลื่อนโทรศัพท์ไปมาอีกเราก็เห็นเด็กผู้ชายอีกคนเราก็ถามใครอะเขาบอกบุตรคนที่สามเราก็บอกเลิกเลย คือสุยเป็นคนที่ถ้าคบกันต้องพูดให้ตรงพูดให้หมด เพราะแก่แล้วเราเชื่อว่าเรารับได้ถ้าบอกว่ามีบุตรสามคน เพราะเขาพูดความจริงเรารับได้หมด แล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็พาบุตรทั้งสามมาคุยกับพ่อเรา ว่าขอดูแลสุยเพราะบอกเลิกยังไงเราก็เลิก พ่อบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยใหม่ เพราะเขารู้ว่ายังโมโหอยู่ไง สรุปแล้วคุยไปคุยมาก็โอเค ด้วยความที่เขาดีมากเราก็โอเคยอมรับแล้วเขาก็พาบุตรเขามาหาบุตรเขาก็งง เพราะเราเป็นคนใหม่บุตรเขาก็ดีเขาก็ดีเราก็โอเคใจอ่อน คนเผชิญหน้ากับภรรยาเก่าไหม อุ๊ยแรงไม่เคยคือบุตรบุตรมาเจอกันทุกวันอาทิตย์ เราก็จะต้อนรับที่บ้านเราแบ่งเวลายังไง บุตรบุตรทั้งสามคนของเขาก็จะมาวันอาทิตย์ ส่วนบุตรเราก็จะมีพี่น้องอีกสามคน คือตอนนี้มันลงตัวมันโอเคมากแล้ว เพราะฉะนั้นที่มานั่งเล่าก็ไม่อยากให้เป็นประเด็น เพราะทุกอย่างมันลงตัวโอเคหมด แต่แล้วล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ สุ่ยพรนภารับตอนนี้แยกห้องนอนกันแล้วกับสามีจัง ไม่ได้เหตุผลว่าทะเลาะกันมีปัญหาอะไรกันมันเป็นเรื่องนิสัยส่วนตัว หนึ่งคือผมใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเยอะขอแม่แยกห้องนอนตั้งแต่เด็ก เป็นคนที่ต้องมีเวลาส่วนตัวระยะหนึ่งในหนึ่งวันสุ่ย บอกเขาไปสิว่านอนกรนหนักมากจัง และผมเป็นคนนอนดึกกลางคืน ผมเดินทำนู่นทำนี่ เขาก็จะไม่สะดวกก็ต้องเปิดไฟหัวเตียงทิ้งไว้ ผมก็บอกเขาว่าเอางี้ไหมช่วงแรกๆบุตรก็นอนกับพี่เลี้ยง เขาบอกว่าอยากอยู่กับบุตร ก็เลยทำห้องเพื่อเขาสามารถนอนกับบุตรได้ อยากจะบอกความในใจกับพี่จางไหม สุยตอนแรกเราคิดว่า จะจากชีวิตด้วยไม่ได้ แต่พออยู่ไปอยู่มาเขาดึงเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดออกมา ก็คือดึงในสิ่งที่เราไม่คิดว่าเรามีตรงนี้ ดึงในแง่ดี เขาทำให้เรามีความรู้สึก มีความนึกคิด คิดเป็นขั้นเป็นตอน เพราะนางเป็นนักคิดอยู่แล้ว และทุกคนบอกว่าดีมากเลย ได้เขาแบบดี ถามว่ารักขนาดไหนก็รักนะ แต่รักของแต่ละคนไม่เหมือนกัน รักของพี่ดูเหมือนไม่สนใจ แต่พึ่งพาได้ เขาก็พึ่งพาได้ เราจะรู้กันอยู่แล้ว ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ